สวัสดีครับ ในที่สุดนะครับ LG ก็ได้ทำการเปิดตัว LG V สามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของทาง LG นะครับ โดยหน้าจอของ LG V สามสิบ นั้นจะมาทรงเดียวกับ LG จี หก นะครับ นั่นก็คือดีไซน์หน้าจอที่มีความไร้ขอบนะครับ และกล้องหลังก็ยังเป็นกล้องหลังคู่นะครับ ที่มาพร้อมกับ f-stop หนึ่งจุดหก นะครับ และระบบเสียง Hi-Fi Quad ดี เอ ซี รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสเปคของ LG V สามสิบ กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ LG V สามสิบ นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หก นิ้ว เป็น Full Vision POLED นะครับ ความละเอียดจะเป็นแบบ Quad เอช ดี Plus นะครับ ซี พี ยู ที่เลือกใช้ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon แปดสามห้า แบบ Octa Core นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดณตอนนี้นะครับ จี พี ยู ก็จะใช้ Adreno ห้าสี่ศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับแรมขนาด สี่กิกะไบต์ นะครับ หน่วยความจำภายในเครื่องจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็น หกสิบสี่กิกะไบต์ และรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ นะครับ และยังรองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ นะครับ มาดูกล้องหลังกันต่อนะครับ กล้องหลังของ LG V สามสิบ นะครับ จะมีจะเป็นกล้องหลังคู่นะครับ กล้องตัวแรกจะมีขนาด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ กล้องตัวที่สองจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มาพร้อมกับ แอล อี ดี Flash นะครับ กล้องหน้าของ LG V สามสิบ นะครับ ก็คือจะมาพร้อมกับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ในส่วนการเชื่อมต่อต่างๆของ LG V สามสิบ นะครับ ก็จะมี Wi-Fi เอ บี จี เอ็น เอ ซี เป็น Dual Band นะครับ แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เอ็น เอฟ ซี มี Infrared ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เป็นแบบ Type C และรองรับ สี่ จี แอล ที อี นะครับ LG V สามสิบ จะรองรับมาตรฐานกันฝุ่นกันน้ำตาม ไอ พี หกสิบแปด นะครับ แบตเตอรี่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ รองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นหลักๆของ LG V สามสิบ กันนะครับ อย่างแรกก็คือตัวหน้าจอของ LG V สามสิบ นะครับ เป็นแบบ Full Vision อัตราส่วนคือ สิบแปดต่อเก้า ความละเอียดเป็น Quad เอช ดี Plus นะครับ โดยอัตราส่วนของหน้าจอต่อตัวเครื่องนั้นจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจะมีหน้าจอที่ไร้ขอบนะครับ มีขอบเพียงเล็กน้อยนะครับ LG V สามสิบ นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ทำให้สามารถ ลงไปในน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ LG V สามสิบ นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังคู่นะครับ โดยตัวแรกจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ตัวที่สอง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งตัวแรก สิบหก ล้านพิกเซล จะมีค่า f-stop หรือรูรับแสงที่กว้าง หนึ่งจุดหก นะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกนะครับ ที่มีรูรับแสงกว้างขนาดนี้นะครับ ซึ่งรูรับแสงกว้างก็มีประโยชน์ในหลายๆอย่างนะครับ อาทิเช่น ทำให้เราถ่ายรูปในที่ที่มีแสงน้อยได้ดี สามารถลดจำนวนน้อยในภาพได้เยอะนะครับ และจะทำให้ความเบลอหน้าชัดหลังเบลอของภาพมีความสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ก็อีกตัวหนึ่งจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ โดยจะเป็นเลนส์วายนะครับ มาพร้อมกับรูรับแสงที่กว้าง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือ ซีนวิดีโอนะครับ มันจะทำให้เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปในวิดีโอได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์สไตล์แบบภาพยนตร์สไตล์แบบมีความมีความอาร์ต มีความสวย แล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ ในเรื่องของระบบเสียง LG V สามสิบ นะครับ นั่นจะมาพร้อมกับระบบเสียง Hi-Fi Quad ดี เอ ซี นะครับ ซึ่งรอบนี้ LG ก็ยังคงจับมือกับทาง บี แอนด์ โอ Play นะครับ ในการร่วมพัฒนาระบบเสียง ที่นำมาใช้กับ LG V สามสิบ เช่นเคยนะครับ สำหรับสีของ LG V สามสิบ นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี หนึ่งก็คือสีดำ สอง สีเงิน สาม สีน้ำเงิน สี่ก็เป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งจะเป็นสีที่มีความเงางาม มีความเงานะครับ โดยวันที่เริ่มจำหน่าย ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นจำหน่ายที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศแรกนะครับ โดยราคาของ LG V สามสิบ นะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมการประกาศราคากันต่อไปนะครับ ว่า LG V สามสิบ นั้น จะมาพร้อมกับราคาเท่าไหร่ คุ้มไหมนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ